สาวมินพีชญาเปิดตัวแฟนใหม่แล้วล่ะค่ะแหมแฟนใหม่คนนี้หน้าตาคุ้นจริงนะคะยังคงเดินหน้าช่วยเหลือสังคมกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับสาวมินพีชญาก่อนหน้านี้ลงครัวทำอาหารไปมอบให้กับคนงานในแคมป์ก่อสร้างในแถวกรุงเทพในช่วงของแวดวงวงการบันเทิงนั้นก็ได้รับความเดือดร้อนกันจริงๆล่ะค่ะกับล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่าชาวเน็ตฮือฮากันมากเพราะว่าสาวมีนเองเธอออกมาเผยภาพกับหนุ่มโอ๊ตค่ะร่วมเฟรมกันตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาในงานวันเกิดของคุณแม่กาญจนาวัฒนามนตรีคุณแม่ของสาวมินส่วนในวันที่สิบเองก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโอ๊ตแต่ไม่ได้มีการเซอร์ไพรส์เหมือนทุกปีจึงทำให้ชาวเน็ตเกิดคำถามในความสัมพันธ์ของมินกับโอ๊ตว่ายังรักกันดีหรือไม่หรือว่าถอยห่างกันไปแล้วล่าสุดเนี่ยสาวมินเองทำเอาแฟนๆแตกตื่นกันมากมายเลยละค่ะเพราะว่าเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่เพราะจ้าตัวนั้นดันลงคลิปวิดีโอกับหนุ่มหล่อใน ไอ จี แต่ดูดีๆเนี่ยโอ้โหพากันเงอเพราะหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพระเอกฮอตจากแดนกิมจิอีมืนโฮโอปป้าสามีแห่งชาติของสาวๆนี่เองว่าแต่เคมีทั้งคู่นั้นดูเข้ากันที่สุดเลยแหละค่ะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ